กับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านและผู้ติดตามผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับเราอีกเช่นเคยฟาร์มแกะมือใหม่ วันนี้ก็ อากาศ ดี แดดไม่ค่อยร้อน ก็เลย ปล่อยแกะ ออกมา เกือบสามโมง เมื่อวานนี้ ปล่อยเช้าเกิน ปล่อยเช้าเกิน แก ไม่ค่อยกินหญ้า เดินมากกว่าเราก็ เพิ่มเวลาขึ้นไป ก่อนจะปล่อยแกก็เพิ่มเวลาขึ้นไปหน่อย เราก็ สลัก ให้วนอยู่ กินสองรอบแล้ว วนอยู่อันเดียว ว่าไม่อยากให้แกเดิน หลาย กลัวแดดมันร้อน เดี๋ยวแกก็กลับคอกเราก็เลยสลักให้แกกิน แกจะ อิ่มไวกว่า หญ้ายังเขียวอยู่นะครับ ทุ่งหญ้าที่เราเลี้ยง ยังเขียวอยู่ ก็ถือว่าอยู่ใน เกณฑ์ดี ผมว่า จะเปลี่ยนตัวผู้ จะเปลี่ยนเจ้าถุงเงิน เพราะว่าลูกเขาเเป็นสาวแล้ว กลัวเขาจะทับลูก เดี๋ยวมันจะ เลือดชิดจะไม่โต เราก็จะเปลี่ยน พ่อ สงกรานต์นี้ก็สองขวบพอดี ถ้าผู้ชมท่านใด สนใจ ซานต้าลูกผสม สวยๆก็ ติดต่อผมได้ เนี่ยครับตัวนี้เนี่ย น้ำหนักก็น่าจะเจ็ดสิบบวก แน่นอนไม่ขาด แน่ ลูกแก แค่ลูกอั้นเลยนะ สองเดือนกว่าๆก็ เกณฑ์ดี ลูกแกเป็นสาวแล้ว นี่ตัว เป็นสาว เราก็เออแกจะทับลูกเราก็เลย อยากเห็นพ่อ เชื่องนะครับไม่ค่อยดุเท่าไหร่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเผยแพร่กันเรื่องแกะ ปล่อย ยามเช้ายามสาย ที่เราได้ลง ว่าแกะมันจะมีท่าทาง กินหญ้าหรือว่าจะเดินก่อน แจ้งเช้ามาเราก็ตรวจตาดูหน่อยว่าแก ป่วยไหมตัวไหนป่วย ตัวไหนเจ็บขาหรือว่าตัวไหนไม่ค่อยสบาย เราก็ ช่วงเช้าเราก็จะเช็ค ก็สำหรับคลิปนี้ฝากท่านผู้ชมทางบ้านกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง YouTube ฟาร์มแกะมือใหม่ของเรา และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเรามีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ